สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ได้พี่สาก็พามากับเมนูง่ายๆเด้อค่ะ ชูชิเด้อค่ะฝีมือพี่สาเฮ็ดเองเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าหน้าตาจะอาจบ่งามคือทางร้านอาหารเขาเด้อค่ะ แต่รสชาติบ่แพ้กันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังเด้อค่ะฝีมือของพี่สาเด้อค่ะแต่หน้าตามันก็ บ่คือจากร้านอาหารเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อมากินนำกันเด้อค่ะ เบิ่งแป้งก่อนรุด <laughs> มันแป้งนะเขาเด้อค่ะ อืม แบบ พี่สาเฮ็ดกับลูกชายเด้อค่ะ ซอยกันปั่นเขาเด้อค่ะ แค่กุ้งห้าวแค่เอาชุบแป้ง เอาไปทอดเด้อค่ะง่ายๆเลยค่ะ ผลไม้จากสวนพี่สาเด้อ อืม โอ้ยหลุดหมดเลยค่ะ พยายามจะเฮ็ดคือร้านอาหารเขา แต่มันเฮ็ดบ่คือนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืม ใจมืดอ่ะ แซ่บด้วยค่ะ อันนี้คือปลาแซลมอนนะคะ แซ่บ กินหมดนี่พอดีแล้วเนาะ ก่อนก็แม่นก่อนหน่อยๆด้วยค่ะ อันนี้เวจบูนนะคะมีทั้งแครอทซูกินี่ ทอดปนกันนะคะ อืม ค่ะ ไอ้ผักพี่สาก็มาชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็เฮ็ดจังซี่เลย มันออกมาแซ่บด้วยค่ะ อืม โอ้โอ้โอ้ แตกแตก อืม ตอนนี้ ประเทศออสเตรเลียก็เวลาบ่ายโมงนะคะ บ้านเฮาคงจะสิบเอ็ดโมงเนาะ อากาศของประเทศออสเตรเอ่อออสเตรเลียคือคือกันกับกับเมืองไทยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่แตกต่างกันส่ำใดเลยค่ะ อืม ฝีมือของพี่สาก็ สุดยอดกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืม ข้างเทิงก็จะมีแบบว่า ไข่ไข่กุ้งด้วยค่ะไข่กุ้งสามารถซื้อจากอ่าจากร้านเองเกาหลีด้วยค่ะ อันนี้สามีชอบ อืม ต้องกินให้หมดด้วยค่ะ ลูกชายวิสา เบิ่งหนัง เล่นเกม เบิ่งโทรทัศน์พร้อมกันเลยค่ะ มีแต่เครื่องเปิดเปิดหมดเลยในห้องเพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นก็ เสาร์อาทิตย์นี้พี่สาก็จะให้เพิ่น เล่นพวกพวกนี้ล่ะแต่มื้ออื่นพี่สาจะพาเพิ่นออกไปเล่นกีฬาเลยค่ะ เพราะว่าจะให้ปล่อยให้เขาเล่นแต่โทรศัพท์เกมหมดมื้อหมดวันก็บ่ได้เนาะ แต่มื้อนี้จะปล่อยเขาจะค่ะมื้อนี้ เพราะว่าก็ถือว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปโรงเรียนหามื้อเพิ่นเมื่อย <laughs> วางสิ เป็นสุดท้ายค่ะ เอาไว้พี่สาจะ สอนพิธีเฮ็ดด้วยค่ะ แล้วเขาอ่ะพี่สาจะใส่น้ำเอ็ม น้ำส้มสายชูไปนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ สิบกว่าก่อนนะคะเกือบหมดถาดนะคะ พี่สาเฮ็ดไว้ประมาณห้าสิบก้อนนะคะมื้อนี้ อันนี้จากสวนพี่สาเลยค่ะ หวาน จากสวนพิสาแดงแดงนะคะ ปลูกได้ทุกอย่างนะคะ อ่า หลังสวนหลังบ้านมันก็เป็นสวนน้อยๆเด้อค่ะของของพี่สาเด้อค่ะ มีแก้วมังกรสีขาวสีแดง มีผักสวนครัว อืม สุดยอดอิ่ม <laughs> เรียกใหม่เรียกมือกันนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ไหนพี่สาก็ต้องขอจบไป เอ่อจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไหนก็ขอฝากช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel นะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าฮักกันแพงกันก็อย่าทิมกันเด้อค่ะเนาะ ในก็พี่สาก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีๆเด้อค่ะแต่คลิปนี้พี่สาคิดว่ามัน เป็นคลิปที่ง่ายเด้อค่ะแต่อาหารก็ออกมาง่ายเด้อค่ะเพราะว่า พี่สาก็เฮ็ดเองเนาะพี่สาอยากโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า ไอ้กับข้าวที่พี่สาเฮ็ดออกมา ว่ามันสีสันหน้าตามันโอเคบ่แต่รสชาติพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคงบ่ฮู้เนาะแต่พี่สาบอกตามตรงนะคะรสชาติ บ่แพ้จากร้านอาหารนะคะแซ่บเด้อค่ะ เนาะ จั่งใดก็จั่งใดก็ขอฝากช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel ไว้เด้อ จั่งใดก็พี่สาต้องขอขอบคุณขอบใจทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อแต่พี่สาก็จะกลับไปตอบคอมเมนต์ทุกๆคนเด้อที่ว่าที่เพิ่นตอบคอมเมนต์ที่ เข้ามาในช่องพี่สาเลยค่ะพี่สาจะกลับไปกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนเลยค่ะกด Subscribe ให้ทุกคนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอเคเนาะคลิปนี้ยังไงพี่สาต้องขอจบไว้จำนี้กันเด้อค่ะเดี๋ยวคุยยาวเดี๋ยวมันจะยาวเลยค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะบ่จบเด้อค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>